อันนี้ยอดหน่อไม้อ่อนๆ เลือกไว้ ตัดตัดไว้ หน่อไม้ที่เอามาจากประเทศไทยนะคะ ยายเอามาประมาณสิบกิโล มันเป็นถุงๆมา ซื้อซื้อหน่อไม้ที่เขาทำมาสดๆเลยอะแล้วเขานึ่งให้อะไรเงี้ย แล้วเขาอัด แล้วเขาก็ใส่ถุงมาให้เรา ซื้อมาสิบกิโล ก็เป็นหน่อไม้แบบเนี้ย แต่ว่า อันนี้มันจะยาวประมาณนี้นะ ไอ้ช่วงโคนอะทำไปผัดเผ็ดเครื่องในแล้ว ส่วนอ่อนๆเนี่ย ยายจะเอามาทำเออเอามาหั่นไว้ เอาไว้ผัดไข่กินนะคะ แต่ยังไม่ทำวันนี้นะคะ เอามาหั่นไว้ผัดไข่ ก็คือช่วงเนี้ยทำอะไรอ่ะ ก็เป็นคลิปหมด <laughs> พูดแบบไม่อาย อันนี้เป็นหน่อไม้ที่จะเก็บไว้ ยอดหน่อไม้อ่อน เอามาจากประเทศไทย หั่นเอาไว้ เพื่อจะเอาไว้ผัดไข่นะคะ แต่คลิปนี้อาจจะไปรวม อาจจะไปรวมเวลาทำเลยก็ได้ ถ่ายเก็บเอาไว้เฉยๆ แล้วก็เอาไปรวมเวลาเราผัดไข่นะคะ ก็คือเป็นคลิปเดียวกัน อ่อนมากเลยนะ อันนี้เป็นช่วงอ่อน เอาเลือกแต่ช่วง ส่วนช่วง ช่วงโคนอะเอาไปผัดเผ็ด เครื่องในไก่ไปแล้ว แล้วก็ ช่วงยอดเนี่ยเอาไว้ผัดไข่ บอกว่าเอามาใหม่ๆอ่ะ ยายกินหน่อไม้จิ้ม จิ้มน้ำ น้ำพริกเผาแมงดา กินจนเบื่อเลยอ่ะ กินจนเบื่อเลยอ่ะ แล้วก็จะซอย ซอยยาวๆนะคะ ขาไม่ดีนะ แต่ชอบกินหน่อไม้ เห็นคนโบราณเขาบอกว่า เออ ถ้าปวดขาอย่ากินหน่อไม้ แต่เราก็ชอบชอบนะ วันนี้ไม่ได้พักหรอกค่ะ ทำคลิป วันนี้กลายเป็น กลายเป็นทำคลิปไป ไม่ได้พัก กลับมาจากทำงานก็ ก็ทำคลิปเลยนะคะ ทำคลิป แล้วก็ เดี๋ยวก็ได้เวลาสามีกลับแล้ว วันนี้รับปากว่าจะทำกับข้าวให้เขากินไง ก็เลยต้องหุงข้าวแล้ว รอ รอเวลา ก็ทำกับข้าวร้อนๆให้เขากิน อยู่สองคนตายายก็แบบนี้แหละค่ะ ก็ ไม่แน่ยายก็ทำคลิปนะ อันเนี้ย ก็เหมือนกับว่าทำไปคุยไปเนาะเนาะ ว่าเราอยู่ประเทศเยอรมันเราเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็ชีวิตของยายก็เป็นเงี้ยง่ายๆ มี เอ่อ ตอนแรกอยู่ยายมาใหม่ๆนะคะ มีพ่อสามีด้วย พี่ๆน้องๆเขาแต่งงานเขาแยกไปหมดแล้ว มีพ่อสามี แล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องของสามี อยู่ด้วยคนหนึ่ง แล้วทีนี้พอมาอยู่ได้ปีกว่า พ่อสามีก็ ไปตัดไม้เพราะเราใช้ไม้ผิงนะคะ ก็ก็ไม้มันล้มลงมาทับ ก็เสียไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตอนนั้นยายก็อยู่ในเหตุการณ์ยายก็นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเชื่ออะไรก็อธิษฐานเขาอยู่ในอ้อมแขนเราเนี่ยอยู่ในหัวเขาพาดอยู่กับอ้อมแขนเราเข้าไปไปไปประคองเขาไว้อะ ส่วนสามีก็ไปเรียก รถกู้ภัย เออ ก็เป็นเป็นน้ำแข็งอะรถกู้ภัยก็เข้ามาไม่ได้ผลท้ายต้องเอาเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์มาลง เอามาลงนะคะ เอามาลงแล้วก็รับไปที่โรงพยาบาลใหญ่นู่นเลยถ้าถ้าวิ่งไปก็ห้าสิบกิโลถ้าใช้รถนะคะแต่ใช้เฮลิคอปเตอร์ไป ก็อยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์นะคะแล้วหมอบอกว่า ให้ถอดเครื่องหายใจเถอะสองสามวันก็เสียชีวิตแล้วอะไรเงี้ย ก็เขาเออพวกเขาก็มีสิทธิ์อะพวกคนที่มีสิทธิ์เขาก็เซ็นกันส่วนยายก็ได้แต่ยืนดู ก็ต้องปล่อยให้เขาตายไป แต่จริงๆเขาพอเขาถอดแล้วเขายังอยู่ได้ต้องหลายวัน อยู่ได้อีก สามสี่วัน หายใจเหงื่อแตกเหงื่อแตนอยู่งั้นแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่บ้านเราอะ ไม่เห็นทำแบบนั้นบ้านเราเขาจะรักษาจนกว่า บางบางบางคนก็เสียชีวิต คาสายน้ำเกลือเลยค่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เนี่ย เขาถ้าเขาเห็นไม่รอดอ่ะเขาให้เราเซ็นเลย เขาจะบอกเราเลยว่าไม่รอดแต่ทีนี้ ที่ยายสะเทือนใจคือเขารอดไงเขาไม่รอดเขาไม่รอดแต่เขาอยู่มาได้อีกหลายวันไง ในความรู้สึกยายรู้สึกว่าสะเทือนใจถ้าเป็นแม่ถ้าเรามีสิทธิ์นะเราจะไม่เซ็น แต่เราไม่มีสิทธิ์ไง บอกเลยว่าบอกพี่น้องเลยว่าคุยคุยตอนช่วงท้ายท้ายคลิปเนี่ยอยู่ต่างประเทศน่ะ สบายตอนที่หาเงินนี่แหละค่ะ มีเงินหาเงินเก็บเงินไว้ แต่จริงๆแล้วอะ ที่ไหนก็ไม่สบายเท่าประเทศไทยหรอกค่ะอันนี้พูดตรงๆบ้านเราอะกินอุดมสมบูรณ์ ปลูกได้ผักตลอดทั้งปีผลไม้ตลอดทั้งปี ถ้าใครคิดจะมาต่างประเทศอะถ้าคิดว่าจะจะมาอยู่แบบสบายอะ ก็ขอให้วาสนามีสามีรวยๆกันแล้วกันนะคะ ส่วนถ้ามีพอมีพอกินอะ ก็ ทำแล้วก็เก็บเงินไว้ อย่ามาอยู่แบบไม่ทำงานนะ ถ้าไม่ทำงานไม่มีค่ายายบอกเลยชีวิตคนเราอะถ้าไม่ทำงานไม่มีค่า ทำงานค่ะหางานทำจะทำอะไรก็ได้ เออถ้ายังเด็กยังยังอายุน้อยๆอยู่เรียนค่ะเรียน ไปเป็นผู้ช่วยพยาบาลก็ได้อะไรก็ได้เรียนต่อเลยค่ะเขาที่นี่เขาให้โอกาสเธอไม่ต้องจบสูงมาหรอกที่เนี่ยพอเธอเรียนเธอมีความสามารถเธอจะเป็นเลขานุการก็ได้ถ้าเธอเรียนได้นะ อันนี้บอกเอาบอกตรงๆเลยเรื่องจริงที่ยายรู้มายายยังเป็นเอ่อผู้ช่วยได้เลยทั้งๆที่ ความรู้จริงๆอ่ะบ้านบ้านเราอ่ะยายจบแค่ป สี่อ่ะจริงๆ แต่ยายเรียนศึกษาผู้ใหญ่ที่ประเทศไทยด้วยแต่พอมาอยู่ที่เนี่ย เขาให้โอกาสเราถ้าหัวเราดีอ่ะ เราสามารถสอบได้ไปไปไปฝึกงานได้สอบได้แล้วก็ทำแล้วก็ฝึกแต่พยาบาลไม่ได้นะ พยาบาลคุณต้องเรียน เรียนไปเลยกี่ปีกี่ปีหมอพยาบาลเนี่ยแต่ถ้าผู้ช่วยอ่ะ ผู้ช่วยอ่ะ คุณไม่ต้องจบคุณก็เป็นได้ ขอให้คุณมีใจรักเขาจะฝึกให้เราเขาจะฝึกให้เราเป็นผู้ช่วยอย่างเช่นว่าเออ ช่วยนำผู้ป่วยเออคนไข้ไป อาบน้ำเข้าห้องน้ำเงี้ยเออ อันเนี้ย ทำได้ แต่บ้านเราอะที่รู้อะต้องเรียนสามปีนะ ต้องเรียนสามปีถึงจะเป็นผู้ช่วยพยาบาลได้ แต่ที่เนี่ยนะคุณไม่ต้องจบผู้ช่วยหรอกขอให้คุณ คุยกับคนไข้รู้เรื่อง ช่วยเขารู้เรื่อง เช็ดตูดเช็ดก้นเขารู้เรื่อง คุณก็ได้ทำงานแล้ว ที่ที่ทำงานยายอ่ะ เนี่ยเข้ามาเนี่ย ยายฝึกให้ต้องหลายคน มานี่งงเลยเพราะไม่ได้ไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรมาไม่รู้ว่าทำอะไรมั่ง พอพอได้พอได้ช่วยคนไข้ไปไปนอนคนหนึ่งพออีกคนคือเพื่อนคนแก่ไงพอไปนอนคนวิ่งหาหาหาคนที่เป็นอ่ะวิ่งงงอ่ะงง พออาทิตย์พอยายอธิบายว่าทำยังไงบ้างในขณะที่เราทำไม่เป็นคุณต้องทำอะไรมั่งเตรียมเอ่อเช็ด เอ่อตรงเช็ดโต๊ะของคนไข้ในห้องเช็ดตรงเช็ดเตียงเวลาเก็บแล้วเวลาเอาคนไข้ไปอาบน้ำเช็ดตัวแล้วอ่ะ ก็ ต้องเช็ดโต๊ะที่ ทานอาหารของคนไข้ ทำให้เรียบร้อยแล้วจัดน้ำจัดแก้วใหม่อ่ะแก้วเก่าไปส่งในครัวเออบอกโอ้ยเด็กคนนี้เก่งมีเด็กอยู่คนเก่งมาก เขาจดทุกทุกระเบียบนิ้วเลยจดเขาใช้สมุดจดไว้เลยว่าหน้าที่ของเขามีอะไรมั่ง โอ้ยสองอาทิตย์เท่านั้นแหละค่ะ ลงเขาทำได้ ส่วนอีกคนนึงอ่ะ เนี่ยวันนี้วันนี้มาทำงาน เออยังไม่ถูกชะตาเท่าไหร่เขาทำไงทำงานแบบ เงอะเงอะงะงะ ยายขึ้นไปข้างบนไปดูคนไข้ชั้นสอง พอกลับลงมาเราถามอ้าวแล้วโอม่าไม่ไม่เก็บเหรอ อาจารย์จ้าจ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วอืม ยายก็เลยบอกเขาเขาไปเก็บ เพราะว่า คนต่างคนต่างมีหน้าที่ไซส์ใครไซส์มันแต่ว่าหน้าที่เขาเขายังทำไม่เสร็จเลยเขาใส่เสื้อผ้าแล้ว <laughs> นี่ค่ะ หน่อไม้ที่จะเอาไว้ผัดไข่นะคะได้ได้จานหนึ่ง ก็ หันไปโมไปโชคดีและมีความสุขค่ะต้องสิบนาทีแน่เดี๋ยวต้องไปเร่งกัดให้มันเร็วขึ้นนะคะ